ตอนนี้ถามว่าทหารพอใจรัฐบาลไหมไม่พอใจ ถึงแม้รัฐบาลจะเอาพื้นที่มาไอ้เขมรมีการเคลื่อนไหวเพื่อนกำลังโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่ นะครับ เพราะนักการเมืองยุคนี้เขาไม่เข้าใจหลักการทหารถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนเป็นทหารนะ อนุทินมีเพื่อนเป็น พลเอกเกรียงไกรสนิทกันเลย แต่เขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็น ร้อนๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเขมรนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยหลังจากที่เขมรพาดหัวใหญ่เลย นะขึ้น breaking news เลยบอกว่าจะมีการปะทะกันระหว่างไทยเขมร รวมทั้งฟิลิปปินส์ก็เกิดปรากฏการณ์สำคัญคือการชุมนุมของคนเรือนแสนคนต่อต้านรัฐบาล
สแกมเมอร์ตัวพ่อ สื่อเขมรขึ้น Breaking News อ้างทหารไทยเตรียมโจมตีกัมพูชาในวันอังคาร สำนักข่าวกัมพูชารายงานแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย กล่าวอ้างว่าทหารไทยวางแผนเล่นงานสองพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์ ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตราดในวันที่ 18 พฤศจิกายน ตอกย้ำถึงการมักนำเสนอข่าวโดยไร้ข้อเท็จจริงใดๆของสื่อมวลชนในประเทศแห่งนี้ รายงานข่าวของสำนักข่าว Fresh News ที่ขึ้นเป็น Breaking News อ้างแหล่งข่าวที่พวกเขาบอกว่ามีความน่าเชื่อถือสูง ได้แจ้งกับ Fresh News ว่า ทหารไทยกำลังเตรียมการโจมตีพื้นที่ทมดดา และโอพลุกดรัมมรี ในจังหวัดโพธิสัตว์ในวันอังคาร 18 พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามสื่อแห่งนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติม ไม่เป็นที่ชัดเจนเกี่ยวกับต้นสายปลายเหตุในการนำเสนอข่าวนี้ของสื่อมวลชนกัมพูชา แต่ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นไม่กี่วันหลังจากการที่ทัพเรือภาคที่ 1 ของไทย ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบครอบคลุมจังหวัดตราด ได้สำแดงกำลังทางเรือ ประกาศกร้าวว่าพร้อมที่จะใช้กำลังทางเรือในการรักษาอธิปไตยของชาติทางทะเล
เอธิโอเปียยืนยันไวรัสมาร์สเบิร์กระบาดฆ่าแล้ว 3 ศพ เอธิโอเปียยืนยันว่ากำลังเกิดการระบาดของไวรัสมาร์สเบิร์กในประเทศของพวกเขา โดยล่าสุดพบผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ศพในพื้นที่ชายแดนติดกับซูดานใต้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ทางการเอธิโอเปียยืนยันเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ากำลังเกิดการระบาดของไวรัสมาร์สเบิร์กในประเทศของพวกเขา โดยในวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่พบศพผู้เสียชีวิตจากไวรัสชนิดนี้แล้ว 3 ศพ โดยทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ชายแดนติดกับซูดานใต้ รัฐบาลเอธิโอเปียดำเนินการตรวจผู้ต้องสงสัยติดเชื้อ 17 คน จากภูมิภาคโอโม ทางตอนใต้ของประเทศ โดยมีผู้ป่วยที่กำลังอยู่ระหว่างการรักษา และรัฐบาลกำลังใช้มาตรการป้องกันไว้ก่อน ในขณะที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO และศูนย์ควบคุมและการป้องกันโรคแห่งแอฟริกา หรือ African CDC ได้ส่งทีมงานไปสนับสนุนการทดสอบ และการควบคุมการระบาดแล้ว
ตามง้อญี่ปุ่นหาทางลดอุณหภูมิความขัดแย้งกับจีน ส่งเจ้าหน้าที่เยือนปักกิ่ง หวังเคลียร์ใจปมไทเป ญี่ปุ่นเคลื่อนไหวในวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน เพื่อหาทางลดอุณหภูมิของข้อพิพาทที่มีกับจีนในเรื่องไต้หวัน ซึ่งทำท่าร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ปักกิ่งถึงขั้นเรียกร้องให้ประชาชนของตน ระงับการเดินทางไปยังชาติเพื่อนบ้านของตนในเอเชียตะวันออกรายนี้ ขณะที่หุ้นหมวดท่องเที่ยวและค้าปลีกในตลาดหลักทรัพย์โตเกียวก็พากันร่วงตาว การพิพาทขัดแย้งครั้งนี้ระเบิดขึ้น หลังจากนายกรัฐมนตรีหญิง ซานาโอะ ทาคาอิจิ แถลงในสภาล่างของญี่ปุ่นเมื่อต้นเดือนนี้ โดยกล่าวว่าหากจีนเข้าโจมตีไต้หวันด้วยการใช้ทัพเรือปิดล้อม หรือการกระทำอื่น ก็อาจถูกจัดเป็นการคุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่น ซึ่งทำให้โตเกียวต้องดำเนินการตอบโต้ทางการทหาร คำพูดเช่นนี้ของเธอถือว่ารุนแรงกว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีแดนอาทิตย์อุทัยคนก่อนๆ ทั้งนี้ผู้นำญี่ปุ่นในอดีต แสดงความกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามของจีนต่อไต้หวัน ทว่าไม่เคยกล่าวในที่สาธารณะว่า ญี่ปุ่นจะดำเนินการตอบโต้อย่างไร สื่อญี่ปุ่นรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ 17 ว่า มาซาอากิ คานาอิ อธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น ได้เดินทางไปถึงปักกิ่งแล้ว และคาดว่าจะพบกับหลิวจินสงอธิบดีกรมเอเชียของกระทรวงการต่างประเทศจีน เพื่อพยายามคลี่คลายความขัดแย้ง โดยการยืนยันว่าคำพูดของทาคาอิจิ ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณว่าญี่ปุ่นจะเปลี่ยนแปลงนโยบายความมั่นคง นอกจากนั้นยังคาดว่าคานาอิจะเรียกร้องให้ปักกิ่ง ระงับการกระทำใด ๆ ที่อาจสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์ของสองประเทศมากขึ้น
สลด รถบัสผู้แสวงบุญอินเดียคว่ำในซาอุดิอาระเบียดับแล้ว 45 ศพ รอดเพียงคนเดียว เกิดเหตุรถบัสขนผู้แสวงบุญชาวอินเดีย ประสบอุบัติเหตุ และเกิดไฟลุกไหม้ใกล้กับเมืองเมดินาในประเทศซาอุดิอาระเบียทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วถึง 45 ศพ นายสัจนาการระบุว่า รถบัสคันดังกล่าวมีผู้โดยสารทั้งหมด 46 คน โดยชายที่รอดชีวิตต้องถูกนำตัวส่งห้องผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลท้องถิ่น ผู้บัญชาการตำรวจรายนี้บอกอีกว่า มีรถบรรทุกน้ำมันเกี่ยวข้องในอุบัติเหตุด้วย แต่เขาไม่เปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้
ยูเครนปิดดีลจ่อได้บินรบ ราฟาเอล สูงสุด 100 ลำ จากฝรั่งเศส ท่ามกลางการโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงของรัสเซีย
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ายูเครนจะได้รับเครื่องบินรบ ราฟาเอล F4 ของฝรั่งเศสสูงสุด 100 ลำ รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง ภายในหนึ่งทศวรรษหลังจากนี้ เพื่อเสริมขีดความสามารถของเคียฟ ในการปกป้องประเทศจากการโจมตีของรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครน ออกมายกย่องว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวครั้งประวัติศาสตร์ หลังจากลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนง หรือ Letter of Intent ร่วมกับประธานาธิบดี เอ็มมานูเอล มาครง ของฝรั่งเศส ที่ฐานทัพอากาศในกรุงปารีส ฮุนเซน ชี้ 18 ทหารถูกไทยจับ สละชีพเพื่อชาติไปแล้ว ลั่นไม่ใช้ดินแดนแลกสันติ ฮุนเซนเผย ตนถือว่าทหารกัมพูชา 18 นาย ที่ถูกไทยจับกุม สละชีพเพื่อชาติไปแล้ว พร้อมแสดงความเสียใจต่อครอบครัว และยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้กำลังแลกดินแดนกับสันติ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 สมเด็จสหวีโพธิสาร ฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา เป็นผู้แทนพระองค์ระดับสูง ของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีมุนี พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ในพิธีเปิดการประชุมสมัชชาสงฆ์แห่งชาติ ครั้งที่ 33 ณ สถาบันศึกษาแห่งชาติ โดยในระหว่างนั้น เขาได้กล่าวสุนทรพจน์ถึงหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง ระหว่างกัมพูชา ไทย ฮุนเซน กล่าวถึงกรณีทหารกัมพูชา 18 นาย ที่ถูกทหารไทยควบคุมตัวเอาไว้ ว่าเขาถือว่าทหารทั้ง 18 นายได้สละชีพเพื่อชาติไปแล้ว พร้อมกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและญาติของทหารทั้ง 18 นาย และบอกอีกว่านับตั้งแต่ช่วงแรกที่มีการจับกลุ่มกลุ่มนี้ ก็เป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง ไม่ใช่เชลยศึก เด็ดขาดศาลสั่งประหารอดีตนายกบังกลาเทศ ผู้ถูกโค่นอำนาจ ฐานปราบปรามนองเลือดนักศึกษาที่ลุกฮือประท้วง ชีคฮาซินา อดีตนายกรัฐมนตรีผู้ถูกขับไล่ของบังกลาเทศ ถูกพิพากษาประหารชีวิตลับหลัง จำเลยในวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน สิ้นสุดกระบวนการพิจารณาคดีที่ใช้เวลานานหลายเดือน หลังพบว่าเธอนั้นมีความผิดฐาน ออกคำสั่งปราบปรามนองเลือดเหล่าผู้ประท้วง ที่ลุกฮือขึ้นภายใต้การนำของบรรดานักศึกษาเมื่อปีที่แล้ว ผู้คนที่แออัดยัดเยียดในห้องพิจารณาคดี ในนั้นรวมถึงบรรดาครอบครัวเหยื่อ พากันตะโกนชัยโยและปรบมือ และบางส่วนของฝูงชนที่อยู่บริเวณด้านนอกอาคารศาลถึงกับลงไปนั่งคุกเข่าและสวดมนต์หลังมีคำพิพากษา ซึ่งถือเป็นบทลงโทษที่มีต่อผู้นำรายหนึ่งๆครั้งหนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ
ฮาซินาซึ่งหลบหนีไปยังอินเดียประเทศเพื่อนบ้านในเดือนสิงหาคม 2024 ในตอนที่การลุกฮือต่อต้านรัฐบาลของเธอเข้าสู่ช่วงพีคสุด ได้เผยแพร่ถ้อยแถลงปฏิเสธคำตัดสินของศาล โดยบอกว่ามันเป็นศาลเตี้ย
ที่ฟิลิปปินส์นะครับก็มีการชุมนุมประท้วง นะครับต่อต้านเฟอร์ดิเดลมาโกสจูเนียร์ปังปัง นะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีผู้ชุมนุมนับแสนคนก็บอกว่าไม่ต้องการขับไล่รัฐบาลแต่อย่างใด ขณะเดียวกันก็มีสสนะครับของพรรครัฐบาลเองก็หนีออกนอกประเทศ นะครับก็กล่าวหา ว่า เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับจึงต้องหลบหนีแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตัวเขาเองก็บอกว่านอกจากตัวเขาแล้วนะครับ ก็ยังมี มาโกสจูเนียร์ปังปังเกี่ยวข้องด้วยซึ่งทางรัฐบาลของฟิลิปปินส์ก็ออกมาปฏิเสธในกรณีดังกล่าว นะครับซึ่งการชุมนุมครั้งนี้ นะครับผู้ชุมนุมก็ย้ำนะครับว่าไม่ใช่เป็นการ ดำเนินการเพื่อขับไล่รัฐบาล แต่สถานการณ์ตอนนี้กำลังคุกรุ่นและมีโอกาสจะบานปลายนะครับเหมือนเนปาลโมเดล นะครับและลุกลามไปยังประเทศฝรั่งเศสลุกลามไปในหลายประเทศนั่นเอง เรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยเขมรตอนนี้ก็ปรากฏว่า นักท่องเที่ยว นะครับที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยและเขมรตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบ ลดฮวบนะครับจากเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์นะครับก็มี อินฟลูเอนเซอร์บางคนซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยก็หายตัวไป นะครับในขณะที่กำลังของเขมร ก็มีการเอาทหารเข้ามาทำการประชิดตามแนวพรมแดนของไทย มีการปล่อยข่าวนะครับในโซเชียลมีเดียมีการปล่อยข่าวเป็นข่าวด่วนทางสถานีโทรทัศน์ของเขมร ว่าทหารไทยจะบุกในวันอังคาร นะครับแล้วก็ในขณะที่ทหารไทยเองก็มีการซ้อมรบแสดงแสงยานุภาพทางเรือ นะครับในขณะที่ เหล่าทัพ ก็มีคำสั่ง นะครับห้ามแสดงพิกัด ขอความร่วมมือสื่อมวลชน ขอความร่วมมือประชาชนขอความร่วมมือทหารสั่งการไปหมด นะครับ ห้ามชี้เป้าพิกัด นะครับทำให้ตอนนี้เขมร กำลังผวา นะครับประเทศเขมรกำลังผวาว่าไทยกำลังจะบุก เขมรก็เอากำลังมาประชิดไทยก็กำลังมาประชิด มีโอกาสปะทะกันเกิดขึ้นได้ไหม เรียนให้ทราบนะครับและผมเรียนย้ำมาตลอดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีก ในขณะที่ อัยการสูงสุดนะครับกำลังจะสรุป เตรียมที่จะมีการออกหมายจับฮุนเซนในกรณีคลิปหลุดกับอุ๊งอิ๊ง นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด และผมเรียนย้ำตลอดนะ ว่าอนุทินเนี่ยเขาพลาดเขาแก้ปัญหาไม่ได้เขาจะสร้างปัญหาเพิ่ม นะครับมันพลาดตั้งแต่ตอนไหน หนึ่งเขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง เขาไม่ใช่ไม่เข้าใจหลักภูมิรัฐศาสตร์ไปว่าเขาก็ไม่ได้ นะเขาเป็นผู้บริหารที่ ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการบริหารระดับประเทศเกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์ นะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศเลย และพอถึงเวลามาเป็นนายกรัฐมนตรีพออาชีพเขาส่วนใหญ่เป็นผู้รับเหมา แล้วก็ได้เงินได้ทองเราตั้งพรรคการเมืองแล้วก็มาเป็น รัฐบาล แล้วก็ไปคุมกระทรวงมหาดไทยคุมกระทรวงสาธารณสุข นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ พอมาถึงจุดนี้เขาแก้อะไรไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไงเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศมันเกิดมาจากไหน มีการวางกลยุทธ์อย่างไร นะนั่นหมายความว่าเข้าไปเถอะ เดี๋ยวทำให้ประเทศไทยมีเรื่อง นะพอสหรัฐอเมริกาหยุดการเจรจาเรื่องภาษี ก็ไปคุยกับอันวาอิบราฮิมนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำของมาเลเซีย บอกว่าที่ทะเลาะกันระหว่างไทยเขมรจะเอาเรื่องภาษีมายุ่งเรื่องคือไปบอกสหรัฐอเมริกามาบอกอะไรมาเลเซีย นะครับซึ่งก็แก้ปัญหาไม่ได้ นะครับคราวนี้ กำลังทั้งสองฝ่ายกำลังจะไฟกันฮะถามว่าอนุทินมีอำนาจสั่งไหมมีอำนาจสั่ง ทำไมมีอำนาจสั่งอ่ะก็เขาประกาศกฎอัยการศึกอยู่พอประกาศกฎอัยการศึกอยู่อำนาจทหารอยู่เหนือนักการเมือง ตอนนี้ถามว่าทหารพอใจรัฐบาลไหมไม่พอใจถึงแม้รัฐบาลจะเอาพื้นที่มาไอ้เขมรมีการเคลื่อนไหวเพื่อนกำลังโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่ นะครับ เพราะนักการเมืองยุคนี้เขาไม่เข้าใจหลักการทหารถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนเป็นทหารนะ อนุทินมีเพื่อนเป็น พลเอกเกรียงไกรสนิทกันเลย แต่เขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง นะครับดันทะลึ่งไปเจรจากับ สหรัฐอเมริกา ไปเจรจากับมาเลเซียเอาลากเข้ามาเป็นคนกลาง นะครับระหว่างไทยกับเขมร จีนเขาก็เตือนมาก่อนหน้านี้ละว่า จีนสนับสนุนให้มีการเจรจากันโดยตรง ไม่ใช่เจรจาผ่านคนกลาง เพราะการเจรจาผ่านคนกลางทุกครั้ง ไม่มีของฟรีในโลก ไทยเจรจาปุ๊บไทยโดนละ แร่ rare earth ไทยโดนละ เครื่องบิน80ลำ ไทยโดนละต้องซื้อน้ำมันจากสหรัฐอเมริกาเขมรก็โดนเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน ต้องซื้ออาวุธจากอเมริกาเท่านั้น และยิ่งทำสงครามกันเท่าไหร่สหรัฐชอบฮะ เพราะได้ขายอาวุธ นะครับแต่ผมเรียนว่า หลักมันผิด เดินเดินกันเนี่ยหลักมันผิดเดี๋ยวมันก็ go so big ต่อไปปะทะกันก็ยังไม่จบ มีโอกาสปะทะไหมมี จบไหมไม่จบ ยังจะ go so big ไปเรื่อยๆ นะจนกว่าเมื่อไหร่ จนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีที่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง เข้าใจหลักภูมิรัฐศาสตร์ รู้จักคำว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ ที่เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตราบจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ดูนักการเมืองแสดงไปก่อนนะครับเอาให้สุด แล้วหยุด ที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ